สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วง 30 วันต่อจากนี้นะคะ มาดูกันว่าดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรบ้าง พี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มาดูกันคนที่เกิดวันพุธช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ มีอะไรเรื่องใด ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้เป็น Timeless นะคะ เข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะ ไปอีก 30 วันเนาะ ใบแรก ว้าว Page of Swords Page of Swords เป็นลักษณะของ คนเด็กดื้อ ชอบเถียง ชอบเอาชนะ ชอบแข่งขัน เนาะ เป็นลักษณะของคนที่อาจจะอยู่ รอบข้างคุณ หรือตัวคุณนี่แหละ ช่วงนี้เนาะ เป็นคนที่รั้นเถียง มีอุปสรรค มีปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะกำลังก่อตัวขึ้นในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะมาจากตัวคุณที่เป็นแบบเห็นอะไรก็ เป็นคนที่ อยากเอาชนะแต่มันก็เป็นผลดีนะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของอารมณ์ก็ต้องให้ระวังกันเถียงกับผู้คนรอบข้างอะไรประมาณนี้เนาะWheel of Fortune ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกหมุนเปลี่ยนผัน มันเป็นกงล้อของโชคลาภกงล้อของการเปลี่ยนแปลง คุณกำลังจะมีโชคก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเข้ามา เงินที่ได้มาจากทรัพย์สินที่ดินมรดกอสังหาริมทรัพย์นะคะ การเปลี่ยนแปลงของชีวิต การดำเนิน การเดินทาง บางคนอาจจะเดินทางไปไกลไปต่างประเทศนะคะ มันเป็นลักษณะของกงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนเอาอะไรต่างๆ บางคนอาจจะ เปลี่ยนเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ในช่วงนี้นะ คุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางจริงด้วย The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะคะ The Chariot เป็นลักษณะของการเดินทาง เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบ ขนส่งเดินทางนะคะ ช่วงนี้ให้ ในเรื่องของการเดินทางให้ตรวจสอบยวดยานพาหนะ การจะ ออกจากบ้านก็ให้ดูรถดูยวดยานพาหนะที่เราใช้อยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของ การเสียภาษี การต่อภาษี การค่าใช้จ่ายที่มันมาจากยวดยานพาหนะ หรือการเดินทางของคุณค่อนข้างจะ <coughs> มีปัญหากระทบเล็กๆน้อยๆทำให้การเดินทางของเรามันล่าช้ากว่ากำหนดนิดหน่อยนะคะ หรือช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะ กงล้อหมุน ผันไปให้เจอกับบางคนอาจจะเจอกับถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะบางคนอาจจะเจอกับ รักเก่ารักเดิม รักในอดีตชาติรักครั้งนี้มันเป็นพรหมลิขิตบางคนหมุนวนเอาพรหมลิขิตกลับมาให้คุณได้เจออีกครั้งในเรื่องของความรักเนาะบางคนอาจจะเจอกับคน ทำงานในเครื่องแบบ smart เท่หน้าตาดีบุคลิกดีทำงานเกี่ยวกับขนส่งเดินทางคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เจอเขาในช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะ สำหรับคนโสดเนาะในเรื่องของความรักนะคะ มาโอ้ หกคทาคุณมีเกณฑ์กำลังจะเติบโตก้าวหน้าในอาชีพ หน้าที่การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องแบบเนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะงานเติบโตความรักรักครั้งนี้ถ้าคุณได้เจออาจจะดำเนินไปจนถึงการมั่นหมายแต่งงานเลยก็ได้ใครที่เขาเรียกว่าศึกษาดูใจกับคู่ครองคนรักสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้มั่นหมายแต่งงานนะคะในช่วงนี้นะคะมาดูกันต่องานดีเงินดีว้าว อะไรกันเนี่ย สามดาบสามดาบมาทำไมบางคนอาจจะเจอกับรักสามเศร้าเราสามคนนะคะบางคนอาจจะผิดหวังอกหักช้ำรักเนาะหรือบางคนอาจจะเจอกับเพื่อนร่วมงานนินทาว่าร้ายให้ร้ายป้ายสีในแบบนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังนะคะให้ระวังคนรอบข้างรอบตัวด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะ เขาเรียกว่า มีเรื่องให้ทุกข์ใจให้หนักใจมีเรื่องให้กังวลใจประมาณนี้นะคะ หกดาบ หกดาบเป็นลักษณะของการ เคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางนะคะบางคนอาจจะ ออกจาก ความสัมพันธ์เดิมที่มันผิดหวังที่มัน ช้ำรักที่มันไม่ตอบโจทย์เนี่ยคุณเดินทางออกมาจากตรงนั้นแล้วนะคะคุณเดินทางออกมาเพื่อให้ทุกอย่างมันค่อยๆคลี่คลายนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองอุปสรรคปัญหามันต้องใช้ระยะเวลามันต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะคะแต่ว่า ในรูปเนี้ย ความหมายเนี้ยก็คือคุณยังแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ไม่ได้นะคะคุณพกพาเอาปัญหานั้นไปด้วยถึงคุณจะเดินทางออกมาจากจุดนี้แล้วแต่ปัญหามันยังอยู่มันยังคาราคาซังอยู่นะคะ ต้องใช้เวลาอย่าสร้างภาระเพิ่มเป็นหนี้อะไรอยู่ อย่าสร้างหนี้เพิ่มเดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองนะคะอย่างที่เราบอกทุกปัญหาต้องใช้เวลานะคะ ก็ให้ อยู่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่แบบ อย่าสร้างปัญหา <laughs> อย่าสร้างปัญหาเพิ่มแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆลดลงปัญหาดาบหมายถึงปัญหานะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆลดลง 9เหรียญคุณมีโชคคุณมีลาภทางการเงินนะคะเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณเป็นคนสวยโสดและรวยมากเนาะอยู่ได้ด้วยตนเองอยู่ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยขาของคุณเองหาเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะเงินมาจาก งานที่คุณทำที่คุณลงมืองานที่เกี่ยวข้องกับ ของสวยๆงามๆหรือเขาเรียกว่า ต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรประมาณนี้คุณจะทำได้ดีแล้วมันจะสร้างเป็นเงินให้กับคุณในช่วงนี้นะคะเงินดีนะคะเงินกำลังจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ คือมีชีวิตแบบ ถึงไม่มีใครฉันก็อยู่ได้ประมาณนี้เนาะใช้ชีวิตสดๆหรูๆ เขาเรียกว่าอะไรอยากกินดีอยู่ดีอ่ะอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวประมาณนี้นะคะ The Devil The Devil มันเป็นอะไรที่เหมือนเจ้าจอมปีศาจนะไพ่ประจำราศีมังกรนะคะ The Devil ก็ให้ระวังในเรื่องของคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ให้ดูให้ดีนะคะให้ดูให้ดีว่าเขาเข้ามาในเรื่องของความลุ่มหลงในเรื่องของความรักหรือเปล่านะคะหรือเป็นลักษณะของอะไรที่มันขุ่นมัว อยู่ในจิตใจอะไรที่แง่ลบคิดร้ายหรือความสัมพันธ์ที่ เป็นในเรื่องของกามอารมณ์ซะมากกว่าเนอะไม่ได้มาผูกพันแบบผูกพันกันแต่ในเรื่องนั้นอ่ะ ก็ให้ระวังในช่วงนี้นะคะให้ระวังคนที่จะเข้ามาให้ดีในช่วงนี้นะคะเพราะดูแล้วมันจะเป็น เขาเรียกว่า มาแล้ว มันจะทำให้เรา มีปัญหาThe Devil เนาะ เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วมีปัญหานะระวังให้ดีนะคะ ดูกันต่อนะคะ หรือช่วงนี้ก็ให้ระวังคนใส่ร้ายป้ายสีนะคะคนใส่ร้ายป้ายสีคนแทงข้างหลังคนคิดร้ายคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อระวังการเป็นหนี้ระวังในเรื่องของ การถูกโกง ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะระวังเรื่องการถูกโกงการลงทุนลงหุ้นหรือทำอะไรก็ให้ตรวจสอบให้ดีระวังเป็นหนี้ในช่วงนี้นะคะ 7เหรียญโอ้ ใครรอเงินอยู่เงินที่คุณเคยลงมือเคย ทำเคยสร้างเอาไว้เนี่ยมันกำลังจะส่งผลกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ หรือเป็นเงินปันผลเงินหุ้นเงินต่างๆนะคะมันกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะเงินก้อนใหญ่ด้วยเงินตัวนี้นะคะเงิน ที่มาจาก เขาเรียกว่าอะไรเงินประกันเงินปันผล หุ้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาจากประเภทนี้นะคะเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะรอเงินอยู่เงินกำลังจะมาเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะขออีกใบหนึ่งนะคะคนวันพุธ ช่วง1เดือนนี้ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มา อัศวินถือเหรียญเงินเห็นไหมใครที่รอในเรื่องของ การอนุมัติการกู้ยืมการเซ็นสัญญาการ เงินการธนาคารเงินที่มาจาก สถาบันทางการเงินเนี่ยเงินกำลังจะเข้ามานะคะอัศวินถือเหรียญเนาะ หรือใครที่เคยลงทุน ใครที่เคยเอาเงินไปต่อยอด เล่นหุ้นอะไรแบบนี้มันเหมือนมันเป็นลักษณะของคนที่ เอาเงินไปลงทุนแล้วรอผลกำไรในเรื่องของการเงินน่ะเงินมันทำงานด้วยตัวของมันเองบางทีคุณลงทุนไปครั้งเดียวที่เหลือก็เก็บยอดเก็บดอกออกผลเก็บดอกของคุณน่ะเงินมันทำงานมันเดินตามคุณโดยที่คุณไม่ต้องไป เหน็ดไปเหนื่อยทุกวันแต่มันก็เป็นเงินแล้วเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณเนาะอัศวินถือเหรียญนะเหรียญก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาคือเงินก้อนใหญ่กำลังจะเดินทางแต่ว่าเขาในภาพเนาะเขาเป็นลักษณะของอะไรที่มันค่อยๆเข้ามาอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะคะเงินก้อนนี้นะคะ ความร่ำรวยความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะติดอย่างเดียวคือเรื่องของเนี่ย รักสามเศร้าเราสามคนให้ระวังนะคะ ระวังมีปัญหาเนาะในเรื่องอื่นๆดีงานดี ความสำเร็จความเปลี่ยนแปลงการยกย้ายการเดินทางดีนะคะการกงล้อของโชคลาภ โชคลาภในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ อย่าดื้ออย่าเถียงเยอะ <coughs> มีอะไรก็ให้รับฟังคนรอบข้างรับฟังผู้ใหญ่ นะคะ แล้วเดี๋ยว ปัญหาทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะทุกอย่างต้องใช้เวลาอย่างที่เราบอกนะคะเรื่องต่างๆมันต้องค่อยๆแก้ไขแล้ว ความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามานะคะเปิดรับโอกาสในเรื่องของการเงินเข้าไว้นะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วง30วันต่อจากนี้นะคะใครที่ เขาเรียกว่า อ่านแล้วไม่ตรงไม่อยากรับไปอันนี้มันดูแล้วไม่ชอบเลยไม่ต้องรับไปทิ้งไว้ตรงนี้นะคะรับไปแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆที่ มีในเรื่องของการเงินการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายการเดินทางความ คืบหน้าเขาเรียกว่าอะไรความ เติบโตในเรื่องของงานในเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ตำแหน่งที่มากขึ้น ดีขึ้นนะคะ เราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ใครที่เข้ามาชมใหม่รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะวันนี้เราลาไปก่อนใครอยากอ่านไพ่ทำนายดวงส่วนตัวกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะหรือใครอยากสนับสนุนช่องสนับสนุนแม่หมอก็กดปุ่ม Super Thanks ได้หรือโอนเงินได้ที่คลิปที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ